เรื่องนี้น่าสงสัยอยู่เหมือนกันแหละนะ แต่ฉันว่ามันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกจริงๆนะ
จากการที่ฉันดูยอดนักสืบจิ๋วโคนันมาหลายปี ความจริง มีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น
อะไรเหรอ
ในหมู่พวกเรามีหนอน บ่อน ไส้
พูดซะจริงจังเลยนะเธอ
ไม่งั้นจะบังเอิญขนาดนี้ได้ยังไงอะ เธอโกรธฉันเหรอ
อย่าไปสนใจเลย พี่ฟางซือเนี่ย รับแรงกดดันได้เก่งจริงๆเลยเนาะ ขนาดคนเขาลือกันให้ทั่ว ก็ดูไม่สะทกสะท้านอะไรเลยอะ
อย่าปล่อยให้อารมณ์ครอบงำ ไม่เคยได้ยินเขาพูดคำนี้เหรอ
ไม่เคยหรอก
จริงๆ ฉันว่าครึ่งหลังของข่าวก็ฟังดูมีเหตุผลเหมือนกันเนาะ
อืม
ฟางซือที่ดูโหด มีจิตใจ ที่อ่อนโยนต่อการออกแบบ
อ๋อ
ทุ่มเท กล้าหาญ แล้วก็ขยัน เขียนได้ดีฝุดๆ
เธอนี่ดูอินจังเลยเนาะ อะไรเนี่ย ดีขนาดนั้นเลยเหรอ ฉันว่าเธออินไปก็โดนเมินอยู่ดีนั่นแหละจะบอกให้ เราฉลองกับเธอไม่ได้หรอ ในความคิดของฉันนะ หัวหน้าที่ไม่คิดจะสนิทกับลูกน้องน่ะ ก็เพราะว่าจะรอล้มลูกน้องในอนาคตยังไงแล้ว
ดราม่าเบอร์ใหญ่เชียวนะ
ประธานลี
ฉันกลับโต๊ะก่อนนะคะ
ฉันก็มีธุระค่ะ
เสี่ยวนาย การพูดว่าขอโทษ ยากกว่าการลาออกอีกอย่างนั้นเหรอ
ฉันขอโทษ
ฉันรับคำขอโทษไปทำงานต่อเถอะ รหัสผ่านคอมพิวเตอร์ มีแค่เธอที่รู้
ใช่ ฉันเป็นผู้ช่วยเธอมานาน นานพอๆกับที่เธอเป็นดีไซเนอร์มา ฉันรู้รหัสผ่านคอมพิวเตอร์ของเธอทั้งหมด ใช่แล้ว ฉันขโมยงานเธอไป โอ้ไว้อยากขอให้ฉันขโมยให้ เธอเลิกสงสารฉันสักทีเถอะ เธอรู้หมดทุกอย่างแล้วใช่ไหม แล้วทำไมเธอถึงไม่พูดอะไรบ้างเลยล่ะ
ฉันไม่ได้สงสารเธอ คือว่าฉัน
เธอก็แค่ไม่ใส่ใจใช่หรือเปล่าล่ะฮะ สำหรับเธอนะฉันมันก็เป็นได้แค่ผู้ช่วยอย่างนั้นสิ
มากับฉัน
พาฉันมาที่นี่ทำไม
ตั้งแต่ที่เธอเข้ามาที่สตูดิโอเราก็สู้ด้วยกันมาตลอด
ไม่ใช่ ฉันก็แค่ทำงานน่าเบื่อแทนเธอ ฉันทำงานทันทีที่เรียนจบรู้ไหมฉันชื่นชมเธอขนาดไหนและหวังจะให้เธอเห็นว่าความพยายามของฉันเป็นยังไง ฉันดีใจมากที่เธอชวนฉันมาทำงานที่ดอนฮวนและฉันก็รู้ด้วยว่าเธอไม่ได้พาฉันมาเพราะความสามารถหรอก แต่ว่าเธอแค่สงสารฉัน ถ้าเธอเจอปัญหาเธอจะคอยแก้เองถ้าแก้ไม่ได้เธอก็จะแบกไว้คนเดียวเธอสนใจแต่เรื่องสินค้าจะไม่สนใจความรู้สึกของคนอื่นเลยเธอแค่อยากให้คนทำตามไม่ได้อยากให้ร่วมมือด้วยถ้าเป็นแบบนั้นไม่มีใครอยากเป็นคู่หูด้วยหรอก ฉันจำได้ว่าตอนที่ฉันมาที่ดอนฮวนเธอคอยเชียร์ฉัน เธอบอกให้ฉันเป็นตัวเองแล้วก็ไม่ต้องขอโทษด้วย ฉันเลยคิดว่าฉันจะได้เป็นมากกว่าแค่ผู้ช่วยและเราจะได้เป็นเพื่อนกันแต่ก็ไม่เคยคิดเลยว่า งานแข่งขันที่สำคัญแบบนี้เธอจะไปเลือกเจียซินแทนที่จะเลือกฉันน่ะ
เสี่ยวน่าย เสี่ยวน่าย เราเป็นเพื่อนกันนะ ฉันก็แค่คิดว่า ฉันแค่คิดว่างานออกแบบควรเป็นงานที่ทำคนเดียวฉันหวังว่าทุกคนจะได้ออกแบบงานด้วยตัวเองได้
เธอคิดงั้นเหรอ เธอก็คิดไปเองคนเดียวตลอด <laughs> ฉันจะไม่ยอมทำตามความคิดเธออีกแล้ว
เสี่ยวน่าย เสี่ยวน่ายฉันขอโทษ ในเมืองนี้น่ะ หลายคนยุ่งหัวหมุนกันอยู่ทุกวันแต่กลับทำไม่สำเร็จสักอย่างพวกเขาต่างก็อยากหาที่ที่เหมาะสมกับตัวเอง ฉันรู้สึกว่าเราเองก็เป็นคนกลุ่มนั้น เราร่วมมือกันเพื่อไล่ตามความฝัน ฉันรู้ว่าฉันจริงจังกับงานมากเกินไป และฉันรับมือกับผู้คนไม่ค่อยเก่ง แต่ฉันก็รู้สึกว่าพวกเราร่วมงานกันได้ดีเธอเข้าใจฉันดีโดยที่ฉันไม่ต้องพูดอะไร ฉันไม่เคยคิดเลยว่า มันจะทำให้เธอเสียใจขนาดนี้ ฉันเห็นความสามารถเห็นความตั้งใจและความจริงใจจากงานของเธอ แต่ฉันก็เห็นความลังเลความกลัวของเธอและความระแวงด้วย ฉันรู้ว่าเธอยังพัฒนาได้อีกเพราะงั้นงานที่สตูดิโอฉันก็เลยอยากให้เธอกับเอมี่เข้าร่วมงานโปรโมทเอมี่ยอมแพ้ไปก่อนแต่เธอไม่ยอมแพ้
แต่ฉัน ก็ไม่ได้สู้จนถึงที่สุดเหมือนกัน
ฉันถึงได้ผิดหวังมากไง